โอ้ยปลาบูบักใหญ่
ปลา พี่น้อง สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า สวยเติบแล้วจ้า เฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้ย่าแล้ว มื้อนี้บ่าวแอบ่อยู่จ้า เลยสิลงมากับน้องไผ่ ยามกุ้งคือเก่าจ้ะ พูน ก็สิย่างไปพูนล่ะพี่น้อง ไปเอาเรือจ้ะ
สวัสดีครับน้องไผ่ครับ
มื้อนี้มาลุ้นกุ้งกับน้องไผ่ ว่าสิหมานบ่หมาน พูนจะใส่ไว้พุ่น แต่ว่าเรือก็จอดอยู่ท่าบ่าวน้อย เฮาสิย่างริมโขงไป ย่างในน้ำบ่ไผ ย่างในน้ำไปเก็บหอยไปนำก็สิดีเด้อเนาะ กว่าสิฮอดเฮาก็สิได้หลายเติบอยู่ พูนแม่นบ่าวน้อยบ่บุ กำลังยามกุ้งอยู่พุ่น ไปจั่งใดก็ไปลุ้นนำน้องไผ่ล่ะจ้ะว่ามื้อนี้สิหมานบ่หมานอยู่ติเนาะ พายเรือสองแม่ลูกจ้ะมื้อนี้ ห้อยผู้ใด เอาถือเอาเงี้ยกุ้งนะลูก น้ำแห้งหลายคักพี่น้อง น้ำบ่เลิกจ้ะ เบิ่งเอาโลดนี่ จันทิ่มอลากอลายอยู่จ้ะ ของบ่าวน้อยบ่บุ แต่ว่าบ่าวน้อยโละแล้วจ้ะนี่รุ่นนี้ ปีหนึ่งก็โละเทื่อหนึ่ง สานปีต่อปีจ้ะ นี่ บ่ซั่นปลาหลู ไปพี่น้องฮอดเรือแล้วจ้ะ ไปพายไป อ้อมพูน น้ำบ่เลิกดอกจ้ะแต่ว่าก็ใส่เรือ เอา ฝีมือน้องไผ่จ้ะมื้อนี้ น้ำบ่เลิกปานใดเด้อจ้ะ ก็เลยบ่ได้ เอารุ่นหลังแรกนำน้องไผ่จ้ะ คือได้ลุ้นคักแต่น้อ เอารุ่น สวดบ่ โอ้ถือกแน่อยู่ เอา บ่ได้เปลี่ยนเหงื่อจ้ะ พูนปลา คันแม่นปลานิ่นนี่ที่เอาไปให้ทาน บ่าวแอใส่เบ็ดจ้ะ อ้าวเอามาตั้งปีให้รุ่นน้ำแน่เปียง ยกขึ้นเบิ่งสวดบ่ โอ้ ปลา พี่น้อง
มีแต่ตัวใหญ่
ปา ด โอ้โหโหโห เอาแจ๊ก้นมันลูก เอาหินกับอันเหยื่อออกก่อน หินกับเหยื่อออก มื้อนี้เราเปลี่ยนเหยื่อใหม่เลย ปาดแตกสวดสวดขึ้นมาโอ้ น้องไผ่กับหมานเด้อนี่มีแต่โตงามๆเบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่น โอ้โยอยู่พี่น้อง โอ้คักคักคัก เอา โอ้ เกือบบ่ทันเลย โอ้อันที่สองหมานจ้ะ หมานคัก รุ่นอันที่สามน้ำน้องไผ่
เอ้าเงี้ยคือเราอย่างไรสิ
เหยื่อลอยติลูก โอ้
ถือ
เหยื่อลอย ถืออยู่เหยื่อลอยก็ได้ เหยื่อมันนั่นหมดน้ำหนักแล้วมันเลยลอยจ้ะ กุ้งหนีบน้องไผ่ กล้ามมันยาวยาวเด้ ได้แน่อยู่อันนี้ก็ได้ เอาหลังที่สี่ รุ่น โอ้โห
เพื่อไปไกล
หวักไปตัว เอาไม้พายเบาๆบ่ เบิ่งจ้ะเบิ่งตัวนี้ไหม ไงครับ
เงี้ยร้อยแล้ว
โอ้เหยื่อลอยอีกแล้ว ถือบ่น้อเหยื่อลอย โอ้ เอา ได้แน่อยู่ดอก เหยื่อมันนั่น หมดอันนั้นแล้วมันเลยลอยจ้ะ น้องไผ่ว่าอันยามดึงขึ้นบัดคือโดนโดนบัดยามเอาลง <laughs> คราวเดียวก็ฮอดพื้น เวลาเราดึงจั่งซี้มันก็ อัน บ่ได้ดึงตรงๆเนาะ เอารุ่นพี่น้องรุ่นน้ำนองไป <laughs> เอารุ่นน้ำนองไป สวดบ่
เหียลอย
ลอยอีกแล้วโอ้ ขนาดเหงื่อลอยเด้เนี่ย เอาหุ่น แตกสวดสวดอยู่ เหงื่อลอยจ้ะ ระวังกุ้งหนีบ <laughs> กุ้งมีมือเด้กุ้งมีมือยาว
อึ
อ้าว <laughs> เอาแล้ว ว่าแล้วแม่ว่าแล้วคุณ อันนี้ก็หมานจ้ะอันนี้ก็โอโยคือกัน ดึงเลย เอาสั้นลงมานี่ เอาปลาเป่ากับมี
ปลาเป่าหรือปลาบู
ปลาเป่า
แต่
ไข่อ่องลองอยู่นั่น นั่นก็นะแม่นี่กุ้งว่าท่านออกหมดอยู่นั่น เบิ้งแม่เบิ้งให้ ปลาเป่า นี่จ้ะปลาเป่า ไปเอาลงบัดนี้ น้องไผ่ว่าขึ้นหนักแถบบ่แม่นถือปลาติ ถือปลาบ่ โอ้
โอ้ย
เอา <laughs> อย่านะ ถือโยจ้ะ เอาสั้นๆลงจอกดอกมันกันลูก เอาหินออกจ้ะ กุ้งมีแต่ตัวงามๆใหญ่ๆ น้องไผ่อยากกินปิ้งบ่ไผ่ เสียบไม้ปิ้ง
ดึงว่าออก <laughs> ดึงว่าออก
ออกอยู่นะ เออนั่นเด้ฮะ ผูกคือเก่าน่ะ โอ้ ป๊าดพี่น้อง น้องไผ่ยิ้มเลย ดึงขึ้นมา แตกสวดหลด ยิ้มปุยเลย ยิ้มฮอดแม่พี่ละ <laughs> ป๊าดเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ โอโยอยู่ เนาะ โอ้นะโอ้ เหลืออีกอันนึง เอา ล่างนะลูก ล่างนะ เออ อันสุดท้ายจ้ะ ท้ายสุด เป็นกำลังใจให้น้องไผ่แน่เด้อจ้ะมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้องไผ่แน่จ้ะ ยามตุ้มกุ้งกับหมานอยู่เด้มื้อนี้ บ่ได้โลก็เกือบเกือบพุ่นละเอาอันนี้เหยื่อลอยอีกแล้ว โอ้ ป๊าดพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยไผ่ สุดยอด <laughs> ป๊าดโถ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  อันสุดท้ายสองอันสุดท้ายนี่ คักคักคักพี่น้อง เอาตูดไปหั่นอีกจักหน่อยว่าลูกยับออกอีกหม่องเก่าจักหน่อยป๊าดพี่น้อง สุดยอดเลยจ้ะ เดี๋ยวแม่น้องไผ่สิเอาขึ้นไปส่ง พอได้ค่าขนมให้น้องไผ่จ้ะ ไปขายจ้ะ โลหนึ่งก็300น้องเอ้ยอันสุดท้ายคักขนาด โอ้แต่ถือแบบนี้ทุกอันทุกอันนี่ สุดยอดพุ่นละไผ่ ฝีมือ <laughs> ฝีมือเลยไผ่ เอา สั่นลงกระจับจับก้นมันดึงดึงแม่ลูกเดี๋ยวมันก็ลงก้นเออ จั่งสั่นล่ะ เอา
ปอดปลาใหญ่
ปาด เฮ็ดจั่งไดล่ะ <laughs> อยู่นี่เด้เนี่ย เมื่อวานนี่ก็ขึ้นอยู่นี่ปาด เอา เดี๋ยวบ่าวแอมาก่อน เหยื่อก็ได้แล้ว น้องไปว่าเดี๋ยวก็มาเข้าตุ้มกุ้งพะนะ ปาดปาดปาดโอ้หมานอยู่เด้อจ้ะ พูดน่ะ พูดน่ะน้องไผ่ได้อ่ะ ให้น้องไผ่เอากุ้งขึ้นไปขายแล้วจ้ะ ได้เงิน200ซื้อนมมาให้น้องไผ่ <laughs> กินนมพายเรือก็มาฟังแล้วจ้ะมื้อนี้จอดท่าลุงค้อนมื้อนี้น้องไผ่สิโชว์ฝีมือ เมื่อวานเอาเรือมาจอดท่าลุงค้อนจ้ะ มื้อนี้แต่ว่าน้ำลงคัก แต่น้ำแห้งสิโยเรือออกได้บ่บุ ป๊าดมื้อนี้น้ำแห้งคักกว่าเก่าจ้ะ ตายตายน้องไผ่สิได้โยเรือออก มันได้จังแห้งคักแห้งแน่แต่บัดนี้ พูน พาหาเจ็บกวางนะเด้อไผ่ เจ๊งแล้วจ้ะน้องไผ่ เป็นเรือหมด น้องไผ่สิโง่ไปพูนแม่น้องไผ่สิไปลัดขึ้นพูนจ้ะ ย่างลงนี่บ่ได้เดี๋ยว ตกตม โยไปพุ่นเด้อลูก สู้สู้ <laughs> เอา ไหวบ่ เออ เอามาแล้วมาแล้วเออมาแล้วปะนี้ มา น้องไผ่เสียสละให้แม่ย่านแม่ตกขี้ตมจ้ะ ย่านแม่เปื้อนขี้ตม <laughs> เดี๋ยว แม่ขึ้นกัน อึบจับไว้เด้อ อึบ ไปนี่ ไป ไปจ้ะไปลุ้นกุ้งน้ำน้องไผ่อีกคือเก่าล่ะ หมู่บ้านได้200มื้อนี้เบิ่งสถานการณ์ก่อนจ้ะ ติดเครื่องแล้วไปคอยไปเด้อลูก คอยไปเพราะว่าน้ำมันตื้นมันแห้งแล้ว ย่านหินจ้ะบ่แม่นหยังดอก หม้องเพิ่นใส่จันนี่ก็แห้งแล้วจ้ะ จันข้างโคกแล้วมื้อวานนี่ก็ยังมุดน้ำอยู่มื้อนี้ อยู่เทิงโคก น้องไผ่ก็ โหดคลองไปแน่แล้วจ้ะ เพราะว่าพอพาเที่ยวดูนี่คลองนี่ ตื่นเต้นแน่อยู่จ้ะ ขี่เรือกับลูกชายสองคน แต่ว่าก็อุ่นใจแน่ว่าน้ำมันบ่เลิกจ้ะ หลังแรกจ้ะบ่หมานปานใด หลังที่สองหมานให้น้องไผ่แน่เด้อ พี่น้องเพิ่นก็สิลุ้นซอยน้องไผ่อยู่เด้เนาะหมานหมาน โอ้ถือกอยู่ถือกอยู่เอา เดี๋ยวแม่น้องไผ่แกะให้น้องไผ่กันน้องไผ่ว่าแย่ลอยขึ้นมาก่อนแล้ว โอ้ โอโยอยู่พุ่น อิหยังละไผป๊าด โอ้มีแต่ตัวใหญ่จ้ะ มื้อนี้ละน้องไผ่สิได้กินกุ้ง เอาคือบ่ไผ่อันนี้
คืออยู่
คืออยู่บ่ โอ้ โอ้ คืออีหลีตัวนี้ไผ่ <laughs> ป๊าดพี่น้องเอา เหลืออีก อันหนึ่งสุดท้ายจ้ะ เอาอันสุดท้ายแล้วจ้ะ น้องไผ่ก็ได้หลายเติบอยู่เด้มื้อนี้พุ่น เต้นดงเด้งดงเด้งมีแต่ตัวใหญ่จ้ะ รุ่นอันสุดท้ายน้ำน้องไผ่หมานบ่ <laughs> ฮ้อนแดดบ่ไผ่
ยังบ่ฮ้อน
โอ้ แม่ว่าสิบอกลงอาบน้ำไหม
ว้ายปลาบูบักใหญ่
เตี้ย ป้า พี่น้อง น้องไผ่ดีใจ
ปลาบูว่ามันจะปลาคอ
ปลาบู ปลาบูใหญ่ตัวหนึ่ง เอาหมานหมานหมาน แล้วแม่แกะให้สุดท้ายจ้ะโอ้หมานคักหมานหอดปลา ปลาบู น้องไผ่ว่าแม่นปลาคอเอาถือว่าน้องไผ่กับหมานคือเก่าละจ้ะมื้อนี้ ได้ปลาบูใหญ่ตัวหนึ่ง นี่จ้ะที่น้องไผ่ได้มื้อนี้ถือว่าหมานอยู่ กับปลาบูตัวหนึ่ง นี่จ้ะปลาบู ไปปิ้ง มื้อนี้สิคั่วจ้ะคั่วตำบักหุ่ง อันนี้น้องไผ่สิลงมือเองจ้ะ คั่วหมดเลยลูก เหลือไว้หญ้าจักหน่อย หาหญ้าอยากตำดิบๆ เอากระทะที่เอียงแรงแงง <laughs> มื้อนี้หาเองเฮ็ดเองกินเองจ้ะน้องไผ่ คั่วกุ้งน้ำโขง ใส่รสดีจักหน่อย ใส่หลายคักหลายล่ะ พอพอพอ
ไม่เอา
เอามันสิเค็ม เอาให้น้องไผ่คั่วก็จะ เหลืองอุ้ยหุยจ้ะ กินหมดอยู่บ่ไผ่มีแต่ตัวใหญ่ กินกับตำหุ่งเนาะหรือว่าเอาน้ำจิ้มซีฟู้ด สม
น้ำจิ้มซีฟู้ดดีกว่า
ตำหุ่งซาแม่ว่า
โอ้โดนๆเที่ยได้กินเลยน้ำจิ้ม
เอาเดี๋ยวไปเก็บพริกก่อนก็ได้ สุกแล้วที่ปานนี้เหลืองอุ้ยหุยแล้ว จั่ว โอ้ ขั่วกุ้งน้ำโขงจ้ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดน้องไผ่สิเฮ็ดเอง น้องไผ่สิตำเอง
เอาหลายบ่
โอ้ก็เอาหมดหั่นละ
บ่ได้
หมดเลย กระเทียมใส่ พอละมั้ง ใส่เครื่องปรุง น้ำปลาลงจ้ะ ลงไปวันล้างสากพอ ผงนัวลงจ้ะ น้ำตาล เอา ปรุงเองเลย ตามใจชอบ
ใส่ปลาแดกนำบ่
เอาน้องไผ่มักบ่คันปลาแดก มักก็ใส่
ให้มันหอมจักหน่อย
ใส่มันหอม <laughs> ใส่หลายเข้มเด้อค่ะ โอเค บักนาวลงต่อบัดนี้ บักนาวลง บักนาวหน้าแล้งก็จั่งซี้ล่ะ ใส่จัก3หน่วยนี่ตัว <laughs> เป็นไง
พอดีแล้วครับ
แซ่บเอง
แซ่บแล้ว
หอมลงตัวบัดนี้
หมดเลยติ
หมดเลยหอม หอมทางนี้เอิ้นผักชีป้อมจ้ะ เอิ้นผักชีจีนเพิ่นว่าแม่นหยังน้อ โอ้ หอมน้ำจิ้มน้องไผ่ห่วยห่วยเหรอไผ่ น้ำลายไหลแล้วจ้ะ อันนี้แม่ตัก
ตักติบ่เทโลด
ตักเลย โอ้ น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ
มาเด้อครับมากินนำกัน กุ้งน้ำโขงกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
โอ้คักปานหยังล่ะเนาะ ไฟซิมมึงอะนะ ป้า เสียงยำกลมกลม
อืม
กรอบบ่ลูก
กรอบครับ
กรอบแซ่บ มาจ้ามากินน้ำน้องไผ่ ส้มตำบ่เอาจ้ะมื้อนี้เอาขั่วกุ้งน้ำจิ้มซีฟู้ด คักปานหยัง บ่แกะเปลือก
กินเลย
แกะหัวเปลือกอันนี้มันจักหน่อยก่อนกัน น้ำจิ้มน้องไผ่ก็สุดยอดจ้ะ หวานเปรี้ยว กินเลยกลับบ้านเราบ่ได้กินง่ายเด้อเฮา จังใดก็ขอบคุณพี่น้องเด้อจ้ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ ให้น้องไผ่ พอบ่อยู่ลุยเลยจ้ะ น้องไผ่พายเรือเอง ฟังนะลูก
อืม
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องไผ่ในเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า